สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมบัลลังก์แมนและภาะพ,ะพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อรืงว่าสกิน2017ในปี2000มีชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่ในห้องแปลกๆที่ทุกอย่างล้วนเป็นสีชมพูเขาโทรศัพท์ไปที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะเช็คว่าภรรยาและลูกที่เพิ่งเกิดของเขาปลอดภัยดีหรือเปล่าและในตอนนั้นสีหน้าของเขาก็ปรากฏความยินดีที่ได้รู้ข่าวที่เกิดขึ้น แต่ทาว่าความวิตกกังวลจากอะไรบางอย่างเหมือนจะมีมากกว่าเขาเริ่มมีสีหน้าเคร่งเครียดก่อนจะหันไปคุยกับหญิงชีเปลือยที่นั่งอยู่ตรงข้ามกับเขาในตอนนั้นหญิงแก่เปิดรูปภาพที่มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายให้เขาเลือกเธอยังบอกกับเขาอีกว่าเธอมีแดกทุกรูปแบบทั้งครบ32และพิการทันทีที่ชายคนนั้นได้ฟังเขาก็เกิดอาการลังเลจนเกือบที่จะลุกเดินออกไป ส่วนหญิงแก่ที่เห็นเช่นนั้นเธอจึงรีบรั้งเขาเอาไว้พร้อมก็บอกว่าครั้งแรกก็เป็นแบบนี้แหละมันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้เพราะสัญชาตญาณน,นั้นจะติดตัวคุณตลอดไปเมื่อชายคนนั้นได้ฟังเขาก็เริ่มควบคุมอารมณ์ไปได้เขาพูดเสียงสันๆว่าเขาไม่กล้ากลับไปหาลูกตัวเองเพราะเขากลัวที่จะทำร้ายลูก ซึ่งในระหว่างนั้นหญิงชีบเปลือยจึงเดินเข้าไปเอาแม้มที่มีชื่อว่าเลร่าราให้เขาดูฟรอมก็บอกเขาว่าเธอทํางานเพื่อสังคมถ้าเขาไม่อยากทําร้ายคนที่เขารักเขาก็ต้องมาทําแบบนี้ที่นี่เพื่อที่จะได้ไม่มีใครทรมานเมื่อหญิงชีพเปลือยพูดจบลงเธอก็เห็นว่าชายคนนั้นดูจะพอใจกับรูปภาพในแม้มเมื่อเป็นเช่นนั้นเธอจึงทําการนัดแนะให้เขามาหาเด็กที่ชื่อเลร่าราในวันพรุ่งนี้ จากนั้นวันต่อมาเขาก็มาพบกับลอราซึ่งเธอก็เป็นเด็กหญิงวัยสิบสองขวบที่มีความผิดปกติทั้งสายตาลอราไม่มีลูกตาเหมือนคนทั่วไปทําให้เธอตาบอดตั้งแต่กําเนิดชายคนนั้นฟังลอราที่กําลังร้องเพลงต่อหน้าเขาก่อนที่เขาจะสะอื้นออกมาโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเขารู้สึกดีใจหรือเสียใจอยู่กันแน่ หลังจากนั้นท้งครูก็เข้าไปในห้องสองต่อสองภายในห้องนั้นชายวัยกลางคนก็ได้บอกกับลาลลาว่าในโลกนี้มีบางคนถ้ามองไม่ได้ก็คงจะดีกว่าก่อนที่เขาจะให้แพทเม็ดหนึ่งกับเธอเพื่อให้เธอเอาไปติดแทนดวงตาในตอนนั้นเขายังบอกต่ออีกว่าเล่ารลาคนจะได้รับดวงตาที่สวยที่สุดในโลกและภาพกรตัดไปที่หญิงคนหนึ่งที่มีความผิดปกติอีกคนเธอมีปากที่มีรูปร่างคล้ายรูตู นอกจากนี้เธอยังมีคางเป็นรูปตูดอีกด้วยซึ่งความผิดปกตินี้ทําให้ปากของเธอมีลักษณะเป็นรูก,กลมๆจนเธอไม่สามารถขยับปากได้เหมือนคนอื่นและนั่นมันทําให้เธอประสบปัญหาในการใช้ชีวิตอย่างมากยิ่งสาวคนนี้เธอกินได้แค่อาหารจําพวกที่เป็นน้ําเท่านั้น และที่สำคัญเธอยังต้องต่อท่อสายยางจากอาหารไปที่รูตูดเหมือนกับว่าตูดกับปากของเธอมันจะอยู่สลับที่กันก็ทั้งวันหนึ่งเธอเดินเข้าไปสั่งอาหารในร้านของหญิงอ้วนคนหนึ่งทันทีที่เธอเข้าไปเธอก็ต้องโดนสายตาที่มองมาเหมือนกับว่าเธอเป็นตัวประหลาดซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มักจะเกิดขึ้นกับเธอเป็นเรื่องปกติแต่เธอเองก็ไม่เคยทําใจกับสิ่งเหล่านั้นได้เลยเพราะความปรารถนาลึกๆของเธอคือการมีปากเหมือนกับคนทั่วไป และเมื่อความต้องการของเธอมันไม่สามารถเป็นจริงได้เธอจึงทำได้แค่เอาสมุดตัดแปะรูปปากมาใส่ที่หน้าของตัวเองเพื่อทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นหลังจากที่เธอกินข้าวเสร็จแล้วเธอก็ออกมาเจอกับแก๊งอันธพาลที่คอยกลั่งแกล้งเธอมาตลอดพวกมันพยายามคุกคามเธอซึ่งก็โชคดีที่เธอไวหวตัวก่อนเธอจึงรีบขับรถออกมาจากตรงนั้นดยอาการที่ตื่นกลัวซึ่งในะตอนนั้นเธอก็ขับรถด้วยความเร็ว จนไม่ได้ดูทางให้ดีก่อนที่จะพลัดไปเหยียบขาคนเข้าอย่างจังหญิงสาวค่อยหันไปมองคนที่เธอเหยียบด้วยสีหน้าที่ตกกะลึงก่อนที่เธอจะตัดสินใจขับรถกลับบ้านโดยไม่ได้ลงไปช่วยผู้โชคร้ายคนนั้นซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ถึงมันจะผ่านมาสักพักแต่ภาพเหตุการณ์ในวันนั้นมันยังคงไม่หายไปไหนเหมือนกับความรู้สึกผิดที่ติดอยู่ในใจ ตัดภาพไปที่หนุ่มที่นั่งอยู่บนวิวแชร์เขากำลังนั่งมองภาพน่างเงือกโดยความหลงไหลอยู่หน้าประตูห้องและภายในห้องนั้นก็มีคลาวเดียแม่ของเด็กหนุ่มกำลังพูดคุยกับจิตแพทย์เกี่ยวกับอาการผิดปกติของลูกตัวเองและก็ดูเหมือนว่าลูกชายของเธอไม่ได้มีความผิดปกติทางร่างกายเหมือนที่เราเห็นภายนอกแต่เขามีความผิดปกติด,ด้านในใจซึ่งเด็กหนุ่มคนนี้เขาเป็นโรคยากกำจัดอวัยวะของตัวเอง หมอบอกว่าสาเหตุอาจจะเกิดจากการที่เขาขาดความรักจนคิดว่าถ้าเขาถูกตัดขาเขาก็คงจะได้รับความรักที่ต้องการคลาเดตที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ดูไม่สนใจหรือพยายามเข้าใจอาการของลูกอย่างจริงจังเธอคิดว่าเขาเป็นบ้าด้วยซ้ำหลังจากนั้นหมอจึงบอกให้เด็กหนุ่มเข้ามาคุยกับเขาในห้องในตอนนั้นเด็กหนุ่มก็ได้บอกหมอว่าเขาคิดว่าขาที่มีมันไม่ใช่ขาของเขาเขาค่อยากจะตัดมันออกไป ทันทีที่หมอได้ยินแบบนั้นเธอก็เลยถามจี้จุดชายหนุ่มว่าถ้าตัดขาแล้วเขาจะมีความสุขหรือเปล่าเด็กหนุ่มก็รีบตอบรับทันทีว่าเขามีความสุขแน่นอนเพราะขนาดนักเงือกไม่มีขาเธอยังมีความสุขได้เลยเมื่อหมอได้ฟังความคิดของเขาเธอจึงถามเขาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครวัวดูบ้างเขาก็เลยบอกว่าแม่เกลียดเขาและเขาก็อยากเจอพ่อของเขาที่ทิ้งเขาไปตั้งแต่เด็ก ซึ่งในตอนนั้นคลาเดียที่ได้ยินเกี่ยวกับสามีมันก็ทําให้เธอเริ่มโมโหเธอตะโกนใส่น้าลูกชายอย่างมีน้ําโหว่าอย่าเอาพ่อของแกมายุ่งกับเรื่องนี้พ่อของแกเป็นคนดีไม่เหมือนกับแกที่เป็นคนชั่วจากนั้นสองแม่ลูกก็เริ่มทะเลาะกันรุนแรงจนกระทั่งคลาเดียสังเกตเห็นเลือดไหลออกมาจากขาของลูกเธอก็เลยดึงกางเกงของเขาลงมาก่อนที่เธอจะสังเกตเห็นว่าขาของเขาทั้งสองข้าง เต็ไมไปด้วยรอยกรีดจากการทำร้ายร่างกายตัวเอง เด็กหนุ่มได้เห็นว่าแม่ทำอย่างนั้นเขาจึงวิ่งหนีออกไปที่ฟุตบาทและในจังหวัดน,นั้นนั่นเองเขาก็ได้เห็นรถคันหนึ่งซึ่งรถคันนั้นก็เป็นรถของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีคางเป็นรูปตูดขับเข้ามาพอดีทำให้เขาจงใจย,ยื่นขาออกไปให้รถที่ขับมาอย่างเร็วทับเข้าไปเต็มๆและในตอนนั้นเสียงล้อบดกระดูกก็ดังขึ้นถึงเด็กหนุ่มจะรู้สึกเจ็บแต่สีหน้าของเขากลับยิ้มออกมาอย่างมีความสุขเหมือนกับว่าเขานั้นได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่าง ก่อนที่เขาจะขาดใจตายไม่กี่วันหลังจากเหตุการณ์นั้นก็เป็นวันเกิดของหญิงคางตูดระหว่างที่เธอและพ่อของเธอกำลังฉลองวันเกิดอยู่นั้นก็ได้มีข่าวของคนที่โดนรถทับจนขาเขาขาดออกจากตัวข่าวรายงานว่าชายคนนั้นได้ตายไปแล้วและคนที่ขับรถชนก็ยังตามตัวไม่พบเมื่อพ่อของหญิงคางตูดได้ฟังเขาก็เริ่มด่าคนขับรถเขาบอกว่าคนแบบนั้นไม่สมควรอยู่บนโลกนี้โดยที่ไม่รู้เลยว่าคนที่เขาด่าก็คือลูกตัวเอง เมื่อหญิงคางรูปตูดได้ยินแบบนั้นเธอก็เริ่มละอายใจจนน้ำตาไหลาออกมาด้วยความรู้สึกผิดอีกครั้งระหว่างนั้นพ่อของเธอก็ไม่ได้สังเกตเห็นถึงความผิดปกติเขาเอาหน้ากากยูนิคอร์ที่ซื้อมามาเป็นของขวัญให้กับเธอและเขายังบอกกับเธออีกว่าให้ใส่เอาไว้ในตอนที่เธอออกไปข้างนอกจะได้ไม่ถูกคนไม่ดีหาเรื่องแต่หญิงคางตูดก็ไม่รับรู้อะไรแล้วเธอถอดหน้ากาก,ากออกก่อนจะเดินออกไปข้างนอกแต่วันนั้นโชคก็ไม่ดีทำให้หญิงคนนั้น โดนอันธพาลคนเดิมคุกขามพวกมันถอดกางเกงเธอออกก่อนที่พวกมันจะพบว่ารูตูดของเธอกลายเป็นปากเหมือนคนทั่วไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นหนึ่งในพวกมันจึงทำการข่มขืนเธอก่อนที่มันจะร้องออกมาอย่างเจ็บปวดเพราะว่าโดนฟันกัดไปที่ไอ้นั่นหลังจากเหตุการณ์นั้นมันก็ทำให้พวกเขาปล่อยเธอไป และสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันก็ทําให้หญิงคังตูดทนไม่ไหวเธอจึงตัดสินใจจะไปกระโดดสะพานเพื่อที่จะฆ่าตัวตายเธอจ้องเพลินข้างล่างด้วยความสิ้นหวังอยู่นานแต่แล้วเธอก็ไม่กล้ากระโดดลงไปเธอทําได้แค่ล้มตัวลงไปนอนที่พื้นอย่างนั้นทางด้านงานศพของเด็กหนุ่มที่ถูกรถเยียบจนขาขาดในตอนนั้นคลาเดียมองศพลูกชายอยู่นิ่งๆโดยที่ไม่รู้เลยว่าเธอนั้นกําลังคิดอะไรอยู่ และในตอนนั้นนั่นเองที่สามีของเธอที่หายไปนั้นเขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งชายคนนั้นเขาก็คือชายคนแรกในตอนต้นเรื่องนั่นเองหลังจากนั้นคลาเดียก็ตกตะลึงจนเธอเข้าไปกอดเขาแน่นถึงแม้ว่าในตอนนี้เธอจะรู้สึกทั้งรักทั้งเกลียดเขาก่อนที่ทั้งคู่จะเข้ามาคุยกันอย่างจริงๆจังๆในตอนนั้นคลาเดียถามเขาว่าทําไมเขาเพิ่งกลับมาสามีของเธอจึงตอบว่าเขาเพิ่งเห็นเขาในโทรทัศน์ ก่อนที่เขาจะบอกกับคาลเดียอีกว่าที่เขาจากไปก็เป็นเพราะว่าเขาไม่อยากทำร้ายเธอคาวเดียก็เลยสวนกลับมาว่าการที่เขาทิ้งเธอไปคือการทำให้เธอเจ็บปวดที่สุดแล้วเธอคิดว่าเขาไปอยู่กับภรรยาใหม่แต่ทว่าสามีของเธอก็ปฏิเสธก่อนที่เขาจะนิ่งไปคาวเดียที่เห็นว่าเขาไม่ได้ตอบอะไรกลับเธอจึงเริ่มเล่าให้เขาฟังว่าลูกชายของเราชอบนางเงือกมากชายคนนั้นก็เลยบอกว่าเขานั้นรู้อยู่แล้วเพราะเขาติดตามลูกในเฟซบุ๊กอยู่ นั่นทําให้คลาวเดียรู้ความจริงว่าเขามีโอกาสที่จะติดต่อมาหาเธออยู่ตลอดแต่เขาก็กลับไม่ทําหลังจากนั้นคลาวเดียก็เริ่มวุ่นวายเธอถามเขาอีกครั้งว่าเขารักเธอจริงๆหรือเปล่าสามีของเธอก็จึงบอกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตั้งแต่เรามีลูกเขาเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้จนเขากลัวว่าเขาจะเผลอทำร้ายลูกชายสายเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะเขาป่วยเป็นโรคบางอย่างและนั่นก็เป็นเหตุผลที่เขาจะต้องจากครอบครัวมา หลังจากนั้นเขาก็เดินไปมองศพลูกชายก่อนที่เขาจะเอารูปถ่ายในกระเป๋าลูกออกมาดูในตอนนั้นนั่นเองทำให้เขาได้รู้ว่าสาเหตุที่ลูกชายของเขายึดติดกับเงือกนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่ารูปเงือกอันนี้มันตรงกับรอยสักของเขานั่นเองและนั่นก็แสดงให้เราเห็นว่าลูกชายของเขาต้องการพ่อมาโดยตลอดแต่กว่าคนที่เป็นพ่อจะรู้ตัวมันก็ดันสายไปเสียแล้ว และในตอนนั้นเขาจึงทำได้แค่เพียงร้องไห้ด้วยความเสียใจที่ไม่เคยได้ดูแลลูกเลยหลังจากนั้นหนังก็เล่าถึงชายเสื้อม่วงที่กําลังช่วยตัวเองอยู่กับรูปภาพของอานาซึ่งเธอก็เป็นคนรักของเขาที่มีความผิดปกติบนใบหน้าซึ่งในขณะนั้นแม่ของเขาก็ได้เข้ามาเห็นสิ่งที่ลูกชายกาลังแฟบอยู่กับรูปนั้น และนั่นมันก็ทําให้แม่ของเขารับไม่ได้ที่เธอมีลูกชายที่มีแฟนเป็นคนพิการเธอจึงทําการไล่เขาออกจากบ้านทันทีชายเสื้อโมงชะงงักไปในทีแรกแต่สุดท้ายเขาก็เก็บเสือ้อผ้าและออกมาจากบ้านหลังนั้นทันทีซึ่งในตอนนั้นเขาได้แต่คิดว่า หลังจากนี้เขาจะไปอยู่กับแฟนของเขาโดยที่เขาไม่เคยรู้เลยว,ว่าในตอนนี้แฟนสาวคนนั้นของเขาได้มีแฟนใหม่ไปแล้วและแฟนใหม่ของเธอก็ยังมีความผิดปกติที่ใบหน้าเช่นเดียวกันซึ่งเธอก็คิดว่าเธอและเขาต่างเป็นคู่ที่เหมาะสมกันดีที่สุดและเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเธอก็พยายามหาโอกาสที่จะบอกเลิกกับชายเสื้อม่วงและแล้ววันบอกเลิกก็มาถึง พวกเขาทั้งสองคนนั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันก่อนที่ชายเสื้อโมองจะพูดขึ้นมาว่าเขาโดนแม่ไล่ออกมาจากบ้านแล้วเพราะแม่รู้ว่าเขาชอบผู้หญิงไม่ปกติพออนานาได้ยินแบบนั้นเธอก็รู้สึกโกรธเธอยังบอกอีกว่าเธอเป็นคนปกติเหมือนกับคนอื่นเธอจึงถามเขาซ้ำไปว่าที่เขามาคบกับเธอนั้นเพราะเธอพิการหรือเปล่าชายเสื้อโมองก็ตอบว่าใช่เขาไม่เคยมีแฟนมาก่อนเพราะเขาไม่เคยเจอคนที่พิการเหมือนกับเธอ อาณาที่ได้ยินแบบนั้นมันก็ทําให้เธอหมดความอดทนก่อนที่เธอจะตบไปที่หน้าของเขาอย่างแรงและอันที่จริงแล้วชายเสื้อมวงก็ไม่ได้ชอบที่ตัวตนของเธอแต่เขาชอบรูปลักษณ์ของเธอต่างหากในตอนนั้นเธอยังบอกเขาอีกว่ารูปลักษณ์มันเปลี่ยนกันได้และมันไม่ได้สําคัญเท่ากับตัวตนจริงๆของเรา เมื่อชายเสื้อม่วงได้ยินดังนั้นเขาก็ดูไม่เข้าใจในสิ่งที่อาาพูดเขาบอกว่าเขารักอาณาซ้ำๆจนอาณาต้องเป็นฝ่ายบอกว่าเธอไม่ได้รักเขาแล้วชายเสื้อม่วงที่ได้ยินแบบนั้นมันก็ทําให้เขาร้องไห้เสียใจแต่เขาก็ไม่ได้ตามตือ้อเธอหลังจากนั้นเขาก็เดินไปอย่างไร้จุดหมาย ก่อนที่เขาจะเดินมาถึงสะพานแห่งหนึ่งและเขาก็ทำท่าจะกระโดดลงไปแต่ว่าในตอนนั้นเขาก็ได้พบกับหญิงข้างตูดที่นอนอยู่บนพื้นและนั่นมันก็ททำให้เขาตกหลุมรักในความผิดปกติของเธอทันทีหลังจากนั้นเขาก็พาหญิงคนนั้นมาส่งที่บ้านในขณะนั้นข่าวทางทีวีก็รายงานว่าชายที่โดนรถทับไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นการฆ่าตัวตายของเหยื่อและทันทีที่หญิงสาวคัางตุดได้ยินมันก็ทำให้เธอเบาใจและเริ่มมีความรู้สึกดีๆให้กับชายเสื้อมองที่ดูว่าจะสนใจเธอหลังจากนั้นภาพกระชายมาที่หญิงอ้วนซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารเธอกำลังตกลงราคาเผื่อเขาพบกับลาวรา หรือเด็กหญิงในตอนต้นเรื่องนั่นเองซึ่งตอนนี้เลาราก็กลายเป็นหญิงสาวเต็มตัวแล้วเธอทำงานขายตัวอยู่ที่นี่มาโดยตลอดอีกทั้งหญิงอ้วนก็ใช้บริการของเธอมาตลอดเช่นกันแต่หญิงอ้วนก็ไม่เคยพูดกับเหลรามาก่อนจนวันหนึง่งหญิงอ้วนก็ได้รับจดหมายทวงหนี้ซึ่งถ้าเธอหาเงินมาคืนไม่ได้บ้านของเธอก็จะถูกยึดทำให้หญิงอ้วนต้องมาหาเหลรา,ราพร้อมกับวางแผนที่จะขโมยแพทที่เป็นตัวแทนดวงตาของเธอ ในตอนนั้นก็รู้สึกเหมือนว่าหญิงอ้วนจะพูดกับเลาราเป็นครั้งแรกเธอพยายามเกลี้ยกล่อมให้เล่าราวางแพดนั้นไว้บนโต๊ะในที่แรกเลาราเธอก็ไม่ยอมเพราะว่าเธอยึดติดกับแพดอันนี้เหมือนกับว่ามันทําให้เธอมีดวงตาปกติเหมือนกับคนอื่นๆแต่สุดท้ายแล้วเธอก็ยอมวางแพชไว้ข้างๆและในระหว่างที่หญิงอ้วนใช้บริการเล่าราที่กําลังเคลิมจนไม่ทันระวังตัว ทำให้หญิงอ้วนสามารถขโมยแพทออกมาได้แต่ทว่าในตอนที่เธอถือแพทยอยู่ในมือก็ได้มีคนอื่นเปิดประตูเข้ามาพอดีนั้นทําให้หญิงอ้วนตกใจเผลอกลืนแพทเข้าไปในคอหลังจากนั้นหญิงกวนกรีิดปิ้งออกมาทันทีพอเธอเดินมาได้สักพักเหลาราที่เพิ่งรู้ตัวว่าตอนนี้แพทของเธอหายไปเธอก็ตะโกนออกมาอย่างคลุ้งคลังจนท้ายที่สุดเธอก็ไม่สามารถเอาแพทกลับคืนมาได้ ทางด้านของหญิงอ้วนเธอก็พยายามแบ่งอาเพชรออกมาจากรูตรูดแต่ทว่ายังไงมันก็ไม่ยอมออกหญิงอ้วนจึงคิดค้นวิธีสุดท้ายวิธีที่ว่านั้นก็คือเธอฉีดสายยางสวนเข้าไปก่อนที่จะแบ่งออกมาสุดแรงจนในที่สุดมันก็หลุดออกมาหลังจากนั้นหญิงอ้วนก็เริ่มคิดได้แล้วว่าเธอเอาของสําคัญไปคืนให้กับลาล่าแต่เมื่อเธอไปถึงลาร่ากลับบอกว่าเธอไม่ต้องการมันอีกแล้ว ญิงอ้วนที่ได้ยินแบบนั้นมันก็ทําให้เธอรู้สึกผิดมากขึ้นและในขณะนั้นเหลาราจึงบอกว่าเธออยากจะขอสัมผัสหญิงอ้วนเป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อให้ความรู้สึกผิดของหญิงอ้วนหายไปหลังจากนั้นเหล่าราก็เริ่มสัมผัสหญิงอ้วนเธอบอกว่าเธอรู้ว่าหญิงอ้วนเคยมาหาเธอหลายครั้งแล้วและก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งสองคนจะมีความรู้สึกที่ดีให้แก่กันในตอนนั้นเหลารายังบอกต่ออีกว่าให้หญิงอ้วนเก็บแพชไว้เพราะไม่ว่ายังไง เธอก็คิดว่าเธอจะทิ้งไปอยู่แล้วหญิงอ้วนจึงพูดขอบคุณเธอและนั่นมันก็ทําให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองพัฒนาขึ้นมากไปกว่าเดิมจนในที่สุดทั้งสองคนก็กลายเป็นคู่รักกันและอีกเรื่องราวหนึ่งของหญิงแคร์เธอกําลังเตรียมทํำเด็กหลอดแกว้วซึ่งหมอก็ได้บอกกับเธอว่าลูกของเธอก็มีความเสี่ยงที่จะแคร์เหมือนกับเธอดังนั้นหมอก็เลยแนะนําให้เธอพักผ่อนให้เพียงพอ หญิงแคร์ที่ได้ยินแบบนั้นเธอจึงรีบปฏิเสธว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยเนื่องจากว่าเธอทำงานเป็นนักแสดงในชุดคลาสตูมมาตลอดและนั่นก็ตามมาด้วยการทำงานอย่างหนักจนเธอแทบไม่มีเวลาพักอย่างไรก็ตามหญิงแคร์ที่เห็นว่าความสมบูรณ์ของเด็กมีความสัมพันธ์มากกว่างานทำให้เธอไปคุยกับผู้จัดการของเธอเพื่อที่จะขอลาง,งานแต่ผู้จัดการของเธอก็ไม่เห็นด้วยเขาพยายามโน้มน้าวให้เธอทำงานต่อ เพราะถ้าเธอพักงานเขาก็จะไม่ได้รับเงินไปด้วยทั้งด้านหัวหน้าง,งานใหญ่อีกทีเขาก็สังเกตเห็นว่าในตอนนี้หญิงแคร์ทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิมเขาจึงเดินไปคุยกับผู้จัดการว่าทำยังไงก็ได้ให้หญิงแคร์กลับมาแสดงให้ดีเหมือนเก่าพร้อมกับมอบเงินให้ผู้จัดการล่วงหน้าซึ่งในตอนนั้นหัวหน้าง,งานก็กำชับอีกว่าถ้าหญิงแครกลับมาทำงานไม่ได้เขาก็จะไล่ผู้จัดการออก เมื่อผู้จัดการได้ยินดังนั้นเขาจึงออกไปหายิงแคร์นนตอนนั้นเขาเข้าไปเกลีย้ยกล่อมให้เธอนั้นกลับมาแสดงอีกครั้งแต่ยิงแคร์ก็บอกว่าเธอจะไม่กลับไปทํางานแล้วเธอบอกว่าตอนนี้เธอกําลังตั้งท้องผู้จัดการที่ได้ยินแบบนั้นมันก็ทําให้เขาไม่พอใจมากทําให้ทั้งคู่มีปากเสียงจนเธอยนกระเป๋าเงินออกไปข้างนอกหน้าต่างซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่อาณาและแฟนกําลังทะเลาะกันที่อาพาร์ตเมนต์เดียวกัน ในตอนนั้นแฟนของอนาเดินหนีออกมาข้างนอกทำให้เขาได้เจอกับกระเป๋าเงินที่ตกลงมาพอดีซึ่งอีกสักพักเขาก็เห็นศพของผู้จัดการตกลงมาด้วยเขายืนมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนจะตัดสินใจขโมยกระเป๋าเงินนั้นออกมาหลังจากนั้นเขาก็กลับไปหาอนาและเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้เธอฟังและในตอนนั้นอนาก็บอกว่าถ้าเป็นเธอเธอจะคืนเงินนั้นไป แต่แฟนของอาณาก็บอกว่าเขาจะเก็บมันเอาไว้เพื่อเอาไปทําในสิ่งที่เขาอยากทํามาตลอดนั่นก็คือการทําไสยกรรมใน,นตอนนั้นเขาเดินไปส่องกระจกก่อนจะบอกว่าเขาอยากได้ร่างกายปกติเหมือนกับคนอื่นอาณาที่ได้ยินก็รู้สึกผิดหวังเพราะเธอรู้สึกว่าไม่ว่ายังไงแล้วคนก็สนใจแค่รูปลักษณ์ภายนอกแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเธอก็ไม่ได้ห้ามอะไรเขาแต่ทว่าเช้าว,วันรุ่งขึ้นเธอกลับเขียนจดหมายทิ้งไว้ โดยนายจดหมายก็บอกว่าเธอไม่ได้โกรธเขาที่เขาจะเอาเงินไปซื้อความสุขให้ตัวเองและเธอก็ต้องการความสุขบางเธอจึงเลือกที่จะทิ้งเข้ามาและออกไปมีความสุขด้วยตัวเองเธอยังบอกอีกว่าเธอกับเขาไม่ใช่คู่กันเมื่อแฟนของเธอได้อ่านจบเขาก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเศร้าแต่ในเมื่อเขาเลือกแล้วเขาก็ตัดสินใจเดินต่อไปให้สุดจนวันสัยกรรมก็มาถึงและพ้นที่ออกมา มันกระทาให้เขากลายเป็นคนรูปหล่อที่ไม่มีความผิดปกติเหมือนที่เคยซึ่งนั่นก็ถือว่าเขาได้สิ่งที่เขาต้องการเป็นที่เรียบร้อยและเรื่องราวของแต่ละคนที่ดูไม่เกี่ยวข้องกันแต่กลับมีความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาดหนังเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นความผิดปกติของร่างกายมนุษย์ที่คนในสังคมมักจะมองว่าคนเหล่านั้นเป็นตัวประหลาดแต่แท้จริงแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นใครทุกคนก็มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่ากัน ร่างกายไม่ใช่สิ่งที่กำหนดคุณค่าของคนแต่ทว่ามันเป็นจิตใจภายในต่างหากที่ทำให้มนุษย์มีคุณค่าและภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDB ไปถึง6.3คะแนนและสุดท้ายหากมีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออาภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ถ้าหากรู้และชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ